สวัสดีค่ะ วันนี้โบไหมไทยและก็คุณแม่นะคะ มาดูข้าวที่เราปีนี้เราทำนะคะ แต่ว่าเพิ่งมาดูตอนที่
ยัง
มีการเพาะหนึ่งครั้ง เพาะกล้า เอ้ยหวานอะแล้วก็ตอนนี้ข้าวออกรวงแล้วก็เลยมาดูนะแม่อยากมาดู
แบบ
สเราละอ้อนะสเราละอ้อนะ
หืม
ข้าวสวยไหม
เอออ๋อเตอ
ข้าวสวยอยู่นะ แม่บอก <laughs> เดี๋ยวไปดูข้าวกันนะคะ แต่นานี้ของพี่สาวเนี่ย
มาคนนี้หรอก ตัดตัว
ไม่สวย เพราะว่าเขาไม่ได้มีเงินใส่ปุ๋ยเนาะเขาไม่ได้ดูแลและฝั่งนี้คือของพี่อีกคนนะคะ ส่วนของแอดเนี่ยก็ฝากพี่คนนี้ดูนู่นอยู่ฝั่งนู้นสุด เดี๋ยว จะไปดูกันว่ามันสวยขนาดไหน ทุ่งนาของแอดสวยไหม <laughs> บอกเลยว่าสวย ถ้ามีแรง ดูแลนะคะ ก็ดีเนาะ เนี่ยเอาต้นไม้มาลงฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ คือแอดอยากไปดูฝั่งนี้ได้ไหมเนาะ โอ้โหหญ้าเยอะมาก ไม่มีคนเกี่ยวค่ะ ทุกคน ดีนะคะ เอาบูสมา ใครอยากได้หญ้ามานะคะ สวยจังเลยดูสิ ดอกไม้ ดูสิคะ สวยไหม เนี่ยต้นตะแบงเนี่ยแอบไม่ให้ตัดนะคะ สวยมาก ดูสิคะ Oh my goodness ดู โอ้โห ทรงสวยมากเลย เก็บไว้นะคะทุกคน ส่วนมากสมัยนี้เขาจะตัดทิ้งค่ะ เพราะว่ามันเกะกะสำหรับ เครื่องจักรกล มันไม่ได้ผลนะคะเนี่ย มีหัวล้านเหมือนเดิมเนาะ ทุกคนแนะนำหน่อยนะคะว่าแอดควรทำยังไงดีปรับปรุง ปรับปรุงยังไงให้นามันสวยขึ้น อ่า อ่ะ เดินไป เดินไปต่อค่ะ ไม่มีคนตัดหญ้าเลยนะคะเนี่ย นี่นาของแอดนะคะ คือยังไม่ประทับใจนะคะ มันไม่ค่อย work ค่ะ ไม่ไม่ไม่ค่อยผลผลิตดีนะคะ ก็ไม่รู้จะทำอะไร ดี ก็เลยต้องทำนาเพราะว่ามันไม่มีน้ำนั่นเอง คือมันไม่มีลูกหลานที่จะดูนะคะ โอ้ย จะไปได้ไหมเนี่ย ก็คือเพิ่งออกรวงนะคะ ก็น่าจะอีก อีกหนึ่งเดือนนะ ได้เกี่ยวของแอดเนี่ย นี่ นาแอดเป็นนาลอกนะคะท่านจะสังเกตว่า ลอกเอาไป คือเราลอกเอาไปทำถนนด้วยเนาะ แล้วลอกแต่ก่อนด้วย ถ้าเราไม่ทำถนนก็ ทุกคนก็พังมานาเอสนะคะ จนนั่นครั้ง จนว่าจะต้องบางทีจะต้อง ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็จะ ขนดินนะคะ มาทำเป็นถนนไปถึงสุดนู้นเลยนะคะ ไม่งั้นก็ น้ำจากคนอื่นพังมาหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ปัญหานา มาเดินด้วยกันนะคะ <laughs> มาเดินเป็นเพื่อนนะคะ วันนี้มาเดินดูนานะคะ สาวบ้านนา เฮ้อเฮ้อ แล้ว ไม่มีคันนาจะไปฝั่งนี้นี่นา เราก็ต้องเดินถอยกลับไปคืน เพราะว่า มันจะไปถึงสระแล้ว มันจะไม่มีคันนานะคะ ไม่มีเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่สวยจังเลยค่ะ อ๋อ มีคันนา โอเค โชคดีไป ค่ะ วันนี้แอดก็พามาชมทุ่งนานะคะ อาจจะไม่ได้มีสาระเนื้อหา มีแต่การบ่นไปพร้อม <laughs> ก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบ <laughs> นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีหรือไม่ดี ก็ต้องกดไลค์นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เข้าใจไหมคะ <laughs> แล้วก็คอมเมนต์มากันได้ ถ้าใครยังไม่กดติดตามช่องนะคะ ก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดี ไปแล้ว วิวสวยไหมสวยมากนะของแอดดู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  วิวสุดๆไปเลย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ